กระแซะกองถ่ายวันนี้อยู่ที่กองละครทองสิบครับ ซึ่งวันนี้หนุ่มกอล์ฟอนุวัฒน์ของเราโดนทีมงานบอกให้ปีนหน้าผาสูงและชัน <laughs> เราไปดูอาการของหนุ่มกอล์ฟกันครับ
ไม่ไหววะ เหงื่อออกมือเลยอ่ะ คิดเนี่ย
ค่อยเป็นค่อยไปนะครับหนุ่มกอล์ฟ
ไหนลองไปเล่นก่อนดิ
ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรฉากนี้ต้องพระเอกเท่านั้น
ไม่ไหว
แหม่งานนี้ใครก็ไม่ไหวทั้งนั้นครับ
ขนาดไวกิ้งยังกลัวเลย ม้าหมุนยังร้องไห้เลย
โธ่น่าเห็นใจจริงๆพระเอกของเรา แต่มารู้ทีหลังว่าถูกทีมงานอำแหม่หัวเราะออกเลยนะครับหนุ่มกอล์ฟ